สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวผมเองนะครับโค้ชบิ๊กนะครับ ก็ดูแลอยู่ในกลุ่มของ Warantier Academy นะครับ ในช่องนี้เลย ในช่อง Warantier Academy นะครับ สอนเทรดแบบมืออาชีพสำหรับใครนะครับ ที่อาจจะหาในเรื่องของเทคนิคหรือว่าแนวทางในการเทรดอยู่ว่าเราจะมาเทรดยังไง หาแนวการเทรดแบบไหนนะครับ ลองมาดูนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับ ที่อาจจะเป็นมือใหม่ เป็นมือใหม่นะครับ แต่ว่ายังไม่เจอในส่วนของแนวทาง หรือว่าเจอทางตันในเรื่องของการเทรด เทคนิคนี้นะครับสำหรับที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับ จะเป็นเทคนิคการเทรดแบบปลายไส้ การเทรดปลายไส้นะครับ ในการเก็บกำไรนะครับ ไม่ได้ยากแต่แค่ว่าในการทำกำไรหรือว่าในการเทรดเนี่ยเราจะเก็บกำไรเร็วกว่าปกตินิดหน่อย บางทีอาจจะ แปดสิบ จุดบ้าง ร้อยกว่าจุดบ้าง สองร้อย จุดบ้าง อยู่ที่ว่าจุดที่เราได้ราคาในการเทรด โอเคไหมครับ เดี๋ยวมาดูกัน จากในภาพที่ขึ้นมาแล้วนะคะ มาดูนิดนิดนึง ตอนนี้ผมเปิดในส่วนของคู่ทองคำนะครับ คู่ทองคำ แล้วก็ time frame ที่ผมใช้จะเป็น time frame เอ็ม ห้า นาที สำหรับกรอบราคาที่ผมตีเอาไว้นะครับ เป็นแนวในเรื่องของการที่เราจะหาแนวว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสไปถึงจุดไหนนะครับ มีโอกาสกลับตัวตรงไหน หรือว่ามีโอกาสทะลุตรงไหนไปได้บ้าง การตีแนวที่ผมตีเนี่ยเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ ผมจะตีจาก time frame เอ็ม สิบห้า สังเกตง่ายๆครับ สังเกตง่ายๆ time frame เอ็ม สิบห้า เนี่ย อย่างแท่งนี้เลย อ่า เส้น เส้นสีเหลืองตรงนี้เนาะ เอาเส้นสีเหลืองเส้นล่างสุดก่อนนะครับ ก็มาดูในส่วนของเนื้อเทียนนะครับ แท่งที่มันมีวอลลุ่มซื้อขายขึ้นมาสูงมาก อ่า ผมจะตีตรงนี้ก่อน นี่ เดี๋ยวผมวงไว้ให้นะครับว่าไหน ชี้ไว้ดีกว่า ง่ายดีนะครับ อ่ะ แท่งนี้นะครับ ที่ผมดูไว้คือแท่งนี้ ต่อมานะครับ เส้นสีเหลืองเส้นที่สองนะฮะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีแนวอะไรเท่าไหร่นะครับ เส้นที่สอง ผมดูไว้ในส่วนของแท่งนี้ครับ เห็นไหม หัวแท่งเลยตรงเนื้อเทียนนะครับ ผมไม่ได้ตีไส้เทียนไปด้วย ผมตีเนื้อเทียนเอาไว้นะครับ ต่อมาแท่งที่สาม นี่จะอยู่ตรงจุดนี้เลยเห็นไหม แนวนี้นะฮะ ในแนวนี้ อ่า ส่วนแท่งสี่จะมีการถอนไส้แล้วก็ทำเป็นเหมือนแท่งคู่ลงมา เหมือนเป็นช่วงที่มันกลับตัวนะครับ ตรงจุดนี้ แต่ว่าในการดูหรือว่าในการมองนะครับ การที่เราจะเทรดไปด้วยกันได้ หรือว่าการที่เราจะหาจุดในการเข้าเทรดได้ สังเกตง่ายๆนี่จากกรอบนี้ครับ จากกรอบนี้นะมือใหม่หลายๆคนนะครับอาจจะมองว่าเนี่ยเห็นไหมจุดเนี้ย กรอบนี้เลย หลายๆคนอาจจะมองว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสลงต่อหรือว่ามีโอกาสไปต่อ เพราะฉะนั้นนะครับ ในการดูกรอบแบบนี้นะ ในการดูกรอบนี้ ผมจะบอกให้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าในส่วนของแท่งเทียนที่มันมีเนื้อเทียนลงมาแท่งสีแดงแรงๆแบบนี้หรือว่าเป็นแท่งยาวๆ หลายๆคนอาจชอบมองว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสทะลุลงไปอีก ถามว่าโอกาสนั้นเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าในจุดที่ผมมองก็คือนี่เห็นไหม เห็นโซนนี้ไหมครับ โซนนี้ผมมองว่ามันเป็นแนวรับที่รับมีโอกาสรับได้ รับได้พอสมควรนะครับ รับ รับ รับแบบว่ารับที่มีโอกาสกลับตัว การที่แท่งถัดไปหรือว่าแท่งที่มันวิ่งลงมาเนี่ย มันไม่ถึงในส่วนของตัวเนื้อเทียนที่ผมตีไว้ โอกาสจุดนี้นะครับ ผมก็อาจจะกลับตัวหรือว่าเข้าเป็น order buy ได้ ตรงปลายไส้เทียนเห็นไหม เวลาลงมาปุ๊บ ถ้ามันสะบัดในจุดที่เราตีเอาไว้แล้วมันไม่ผ่าน จุดนี้นะครับ ผมเข้า order buy ได้ หรือว่าทำกำไรหรือว่าเปิดออเดอร์ในขาขึ้น ถูกไหมเปิดออเดอร์ในขาขึ้นอ่าแล้วถ้าเราเปิดออเดอร์ตรงนี้แล้วกราฟมันดันทะลุลงมาล่ะทำยังไง นี่เลยอีกเส้นหนึ่งสังเกตง่ายๆ ผมจะดูแถวเนื้อเทียนตรงนี้ครับ เนื้อเทียนตรงนี้ที่กราฟมีโอกาสย่อลงมาแล้วสะบัดขึ้น อันนี้ให้สังเกตนะ มีโอกาสสะบัดขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าผมจะตั้ง เอส แอล สำหรับ Order Buy ตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งเลยไส้เทียนตรงนี้ไปนิดหน่อย เลยไส้เทียนนะครับ เลยไส้เทียนจุดนี้ไปนิดหน่อยอ่าถ้าผมเข้าออเดอร์ในราคาเนี่ยหนึ่งแปดห้าห้า แล้วผมไป ถ้ามันลงมาอีกปุ๊บสะบัดขึ้น โอเค ไม่มีปัญหาถูกไหม แต่ว่าถ้ามันลงมาแล้วทะลุ ผมจะยอมแค่นี้หนึ่งเก้า หนึ่งแปดห้าสามจุดห้า อยู่ประมาณโซนนี้ครับ อยู่ประมาณโซนนี้ครับ หนึ่งแปดห้าสาม กว่าๆแถวนี้ ก็คือ ถือว่าเราคาดการพลาด เพราะฉะนั้นนะครับ ในการที่เราวางแผนในการเทรด ถามว่ามีพลาดไหมสำหรับมือใหม่มีครับ ตัวผมเองถามว่าเคยมีพลาดไหมมี ตอนนี้ก็ยังมีแต่ว่าวิธีการเทรดเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญ mindset ในการเทรดนะครับ แนวคิดในการเทรดเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าในเรื่องของการเทรดนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าในการเทรดเนี่ยมันเหมือนพนันหรือเปล่า ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของการดูกรอบราคาหรือว่าจุดในการเข้าออเดอร์นะครับ จุดปลายไส้หรือว่าจุดแท่งเทียนเนี่ยมาดูว่าเราจะเทรดปลายไส้เนี่ยเทรดยังไง อันนี้คือดูจุดตกกระทบนะครับ แล้วก็เป็นการกลับตัวของกราฟถูกไหม แต่พอเรามาดูเนี่ยใน time frame เอ็ม ห้า เอา หลายๆคนถามว่าเอาแล้วผมจะเข้าออเดอร์ตรงไหน ผมจะเข้าออเดอร์ยังไงนะครับ นี่มาดู สมมุติเหมือนกรอบที่ผมตีเอาไว้มา ไม่ต้องสมมุติแล้วฮะ เห็นเห็นกันเลยตรงนี้ เส้นที่ผมตีเอาไว้ เส้นล่างสุดนะ ขออนุญาตลบในส่วนของลูกศรออกไปก่อนนะฮะ เส้นที่ผมตีเอาไว้ แล้วเราจะทำการเข้าออเดอร์ เราจะเข้ายังไง นี่มาดูกัน ในเมื่อมันไม่หลุดกรอบแล้วมีการสะบัดสะบัดขึ้นหรือว่าถอนไส้ขึ้นนะครับ มีการถอนไส้ขึ้นแล้วในส่วนของเนื้อเทียนนะ ในส่วนของเนื้อเทียนนะครับ เนื้อเทียนคือตัวไหน นี่เนื้อเทียน ผมชี้ให้ ไม่ใช่ปัญหานะครับผม หลายๆคนบอกเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอะโค้ชนี่ ผมชี้ให้ปื๊ดเห็นไหม เนื้อเทียนตรงนี้ อืม อ่ะ ให้ดูก่อน เนื้อเทียนเห็นไหมครับ แท่งสีเขียวนะ ผมให้ดูแท่งสีเขียว แล้วแท่งสีแดงต้องดูไหมก็ดูไว้ ดูไว้ด้วยครับ ในส่วนของแท่งสีแดงคือเป็นช่วงที่มันปิดแท่งนะครับ ปิดแท่ง แต่ว่าถ้าเป็นโซนที่เรามองกันเอาไว้ว่าตรงเนี้ยเฮ้ยมันเป็นการสะบัดกลับตัว กลับตัวให้เราสามารถทำกำไรด้วย order buy ได้นะครับ ในการเก็บในส่วนของปลายไส้นะครับ เทคนิคการเก็บปลายไส้ การเก็บปลายไส้นี่ดูสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ที่สังเกตง่ายๆ การที่เราเนี่ยได้ดูตรงนี้เห็นไหม เมื่อไหร่ที่มีการกลับตัวขึ้นหรือว่ามีการสะบัดขึ้น แต่ว่าเนื้อเทียนตัวแท่งสีเขียว มันเลยหรือว่ามันสะบัดเกิน จุดปิดของแท่งสีแดงก่อนหน้า จุดปิดของแท่งสีแดงก่อนหน้าก็คือเนื้อเทียนลงแท่งสีแดงนะครับ เราสามารถเก็บกำไรด้วย order buy ได้ เราก็สามารถเปิด buy บางคนอาจจะแบบเฮ้ยวัดดวง บางคนชอบวัดดวง เห็นเริ่มมีการถอนไส้แต่ว่ายังไม่ถึงเนื้อเทียนแดงนะ ขอ buy ไปก่อนตรงนี้ แต่ก็ถือว่าได้กำไรแล้ว ถือว่าได้กำไรแล้ว แล้วพอใจ แต่ว่าในการมองว่าเราจะเป็นการกลับตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือการเลยในส่วนของเนื้อเทียนสีแดงขึ้นไป แล้วเราถึงจะทำการเข้า order buy เพื่อทำกำไรนะครับ เพื่อทำกำไร แต่ว่าในจุดนี้นะครับ สมมุติเรา buy ในจุดนี้นะ หนึ่งแปดห้าห้าจุดหกสอง หนึ่งแปดห้าห้าจุดหกสอง ถ้าสมมุติเราเก็บกำไรอ่ะ เดี๋ยวผมตีในส่วนของเส้นอีกเส้นหนึ่งแล้วกัน จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ สมมุติเรา buy buy เปิดไปตรงนี้เลย ตึ้ง อ่ะ หกเจ็ดนะ หกเจ็ด แต่ผมขออนุญาตใช้เป็นเส้นสีฟ้าแล้วกัน โอเค ได้เห็นชัดๆนะ สีฟ้าไม่รู้ชัดไหม น่าจะชัดอยู่นะครับ หกเจ็ดแบบนี้ครับ ในการเก็บกำไรนี้ผมใช้ time frame ห้านาทีนะครับ จากโซนนี้ขึ้นไปนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณ ห้านาที สิบนาที กำไรเนี่ยเก็บ หนึ่งร้อย จุด สองร้อย จุดได้นะ แต่ส่วนใหญ่เวลาเก็บกันนะครับ บางคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ผมแนะนำ แปดสิบ จุด หนึ่งร้อย จุด หนึ่งร้อยยี่สิบ จุด หรือ สองร้อย จุดนะครับ ต้องค่อยๆพัฒนาในการเก็บ skill ในการเก็บกำไรแล้วกัน เพราะบางคนนะครับใจแบบโอ้โหไม่นิ่ง แต่บางคนนิ่งก็นิ่งไปนะฮะ ติดลบแล้วติดลบอีก ก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวมันก็กลับมา คำนี้นะผมบอกเลยว่าใช้ไม่ได้ ถูกไหม คำนี้นะครับใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับในการเทรดสังเกตดีๆ ผมบอกเลยให้สังเกตดีๆนี่ กลับตัวขึ้นมาปุ๊บ อ่า พอกลับตัวขึ้นมาใช่ไหมครับ เราพอใจกำไร เราถือ position ฝั่ง buy อยู่ เราพอใจกำไร เราก็สามารถเก็บกำไรตรงนั้นเข้าไปในพอร์ตของเราได้ หรือว่าเป็นการเพิ่ม balance ให้กับเรานะครับ เพราะว่าในบางครั้งนะครับ กราฟเนี่ยอาจจะมีการกลับตัวขึ้นมา แล้วติดในส่วนของแนวเดิมก็ได้ ติดในแนวแข็งนะครับนี่แนวแข็ง คำว่าแนวแข็งที่ผมบอกก็คือการที่เวลาที่เราเก็บปลายไส้นะครับ เมื่อไหร่ที่มันมีเนื้อเทียนขึ้นมาเต็มๆ แล้วเริ่มมีการย่อหรือว่ามีการถอนไส้เล็กๆ ให้เห็นออเดอร์กำไรอยู่ เป็นไปได้นะครับ ให้เก็บไว้ก่อน เต็มที่นะครับสำหรับมือใหม่นะ ผมบอกเลยเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับมือใหม่ในเรื่องของการหาจุดเข้าเทรดแล้วก็ทำกำไรนะครับ จุดแบบนี้เราเก็บได้ แปดสิบ จุด ร้อย จุด ร้อยกว่าจุดนะครับ เราสามารถเก็บกำไรได้ก่อน แล้วในเมื่อเรามองว่าไอ้จุดเนี้ยมันไม่ผ่านในส่วนของแนว แล้วมันเริ่มมีการถอนไส้ลงมานะครับ มีการถอนไส้ลงมา แต่ว่ามันด้านทะลุในส่วนของแท่งที่มันลงมาแบบเต็มแท่งอย่างนี้ แท่งที่ลงมาเต็มแท่งคือแท่งไหน ขออนุญาตใช้เส้นสีฟ้านะครับ นี่เลยแท่งนี้เห็นไหม เห็นไหม มันทะลุขึ้นไปนะครับ พอทะลุขึ้นไปแล้ว ถ้ามันทะลุต่อ หรือว่ามันเป็นเนื้อเทียนแบบเนี้ย ทะลุต่อขึ้นไป โอกาสที่เราจะทำ ทำกำไรหรือว่าเปิดออเดอร์เป็นการ follow buy ก็สามารถเปิดออเดอร์เป็นการ follow buy ได้เหมือนกันนะครับ สามารถเปิดเป็นการ follow buy ได้ แต่ว่าจากกราฟตรงนี้มันมีการถอนไส้ลงมา การสังเกตจุดนี้นะครับ พอมันมีการถอนไส้ลงมาเนี่ย จุดแบบเนี้ยเราสามารถเข้าเป็น order sell ได้ สามารถเข้าเป็นออเดอร์ sell ได้ แล้วเราก็เก็บกำไรเหมือนเดิมครับ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ จุด ร้อยกว่าจุดตามสบาย อันนี้คือใน time frame ห้านาทีนะ ใน time frame ห้านาที แล้วเมื่อมันลงมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นโซน sideway ของมัน ตรงนี้กราฟเป็นโซน sideway นะ เห็นไหม ถ้าให้สังเกตดีๆนะ เห็นไหม ตรงเนี้ยโซน sideway นะครับ สังเกตดีๆนะ ตรงนี้เป็นโซน sideway นะ แต่ว่าในจุดที่เรามองนะครับ หรือว่าในจุดที่เราจะเข้าออเดอร์ในการทำกำไรอีกรอบนึง หรือว่าเราจะเข้าแบบโอ้โหบางทีช็อตนี้เปิดไป สามสี่ ออเดอร์โอ้โหเก็บกำไรชุดหนึ่ง sell กลับลงมาตรงเนี้ย ลงมาอีก สามสี่ ออเดอร์ เก็บกำไรไปอีกชุดหนึ่ง แล้วดูอีกรอบนึงคือดูตรงไหน ดูตรงแนวเดิมเลยครับ เส้นสีเหลืองข้างล่าง เห็นไหม แนวเดิมผมยังอยู่ ไม่ได้ไปไหน แนวเดิมผมยังอยู่ แนวเดิมตรงนี้ผมยังอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ พอดูแนวเดิมแล้ว ดูแล้วยังไงต่อ กราฟนะฮะ ลงมา มองไม่เห็นนะ โอ้โห แท่งสีแดงกันเลย ขออนุญาตขยับไปนิดนึง ลงมานะครับ ก็จริง แต่ไม่ทะลุในส่วนของแนวเดิม หรือว่าไส้เทียนตัวเดิมนะครับ แล้วก็ลงไม่ถึงแนวด้วย พอลงไม่ถึงแนวเท่านั้นแหละ เราสามารถช้อนกำไรได้จากจุดนี้ แล้วก็เก็บกำไรออเดอร์ buy ในเมื่อเราดูแล้วมันไม่หลุด ไม่ อ่า ไม่หลุดนะฮะ ไม่หลุด ไม่หลุดในส่วนแนวที่เราจะเข้าออเดอร์ ไม่หลุด เรามองไปทิศทางขา buy อยู่แล้ว ถูกไหม จากตรงนี้โซนที่เรามองคือเป็นโซน buy เราก็หาจุดจับจังหวะในการเข้า buy ก็คือพอมันลงมาแล้ว มันไม่หลุดหรือว่ามันไม่ทะลุไป buy กลับขึ้นไปครับ ในการทำกำไรแบบเนี้ยจะไม่ยากสำหรับการเทรดแบบปลายไส้นะครับ คำว่าปลายไส้เราต้องเทรดพวก อ่า พวกไส้เทียน ปลายไส้ ปลายการเทรดปลายไส้คือการ การเทรดปลายไส้เทียนนะฮะ ไม่ได้เทรดตรงเนื้อเทียน เพราะว่าการเทรดตรงเนื้อเทียนเนี่ยถามว่าเทรดได้ไหมเทรดได้ แต่ว่าในการทำกำไรเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาเนี่ยนานกว่าการเก็บปลายไส้ เพราะว่าปลายไส้เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงที่มันสะบัดของกราฟพอดี เวลามันลงมาแรงๆแล้วจะมีการช้อนตัวกลับขึ้นไปนะครับ อ่ะ จากจังหวะตรงนี้เลยแล้วกันนะ ให้ดูง่ายๆ ให้ดูง่ายๆนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นกราฟของทองคำนะ จากจังหวะตรงนี้นะครับ นี่ถ้ากราฟนี่ สามารถเข้า buy ตรงนี้ได้นะ เห็นอย่างนี้ผมก็เข้า buy เลย อาจจะมาเก็บกำไรนี่ อาจจะโซนนี้นะครับ ใกล้กับในส่วนของแนวแท่งเทียนเดิม หรือใครเปิดตรงนี้มาสามออเดอร์เงี้ยสามออเดอร์ พอมาถึงแนวตรงนี้นะครับ เก็บไปก่อนสองก็ได้ เหลืออีกหนึ่งออเดอร์ ไว้เผื่อมันทะลุไป หรือว่าเราจะไปไปเก็บตรงแนวแนวต้านข้างบนก็ได้ อ่า แต่ส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นตัวผมเองนะ ผมเปิดปุ๊บ แล้วผมก็จะมาเคลียร์แค่เป็นชุดๆไปครับ แล้วผมก็หาจังหวะเก็บ sell ลงมาอีก เพราะว่าในส่วนของช่วง อาจจะเป็นช่วงกลางวันหรือช่วงหัวค่ำนะครับ กราฟเนี่ยจะมี volume การแบบซื้อขายนะ พอสมควรแบบวิ่งอยู่ในกรอบประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย จุดนะครับ ในกรอบแต่ละวันนะครับ อยู่ที่ราคาที่เขาทำการซื้อขายกันในตลาด บางบางวันก็จะมีในส่วนของตลาดทางฝั่งเอเชียมาปั่นตลาดบ้างนะครับทำให้กราฟเนี่ยมี volume การซื้อขายสูงนะครับ ในช่วงเช้าหรือช่วงกลางวัน แต่ว่าในช่วงค่ำเป็นเรื่องปกติครับที่ทางอเมริกาหรือว่าคู่ที่เราเข้ามาเทรดแล้วกันทองคำนะคะ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ หรือว่าทองคำจะมี volume การซื้อขายสูงเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าทางฝั่งตลาดของทางอเมริกาเขาเปิดนะครับ ตลาดอเมริกาเปิดกี่โมงบางคนถามนะตลาดอเมริกาเปิดกี่โมง ในการเทรดนะครับสำหรับมือใหม่นะผมอยากให้ดูนี้นิดนึงอ่ะผมทำขึ้นมาให้แล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นชัดไหมครับ โอเคมาดูกันนิดนึง ในส่วนของ time zone ตลาดนะครับตลาด Forex เปิดปิดเวลาไหน เปิดปิดเวลาไหนเนี่ยที่ผมอยากให้ดูเลยนะนี่เห็นไหม ออสเตรเลีย นะครับ ญี่ปุ่น Japan Yen นะ เจ พี วาย นะฮะ อี ยู อาร์ นี่สหภาพยุโรปถูกไหมครับตัวนี้ก็คือ ซี เอช เอฟ นะครับสวิตเซอร์แลนด์นะฮะแล้วก็ในส่วนของ จี บี พี นี้จะเป็นอังกฤษ แล้วก็ ตลาดสหรัฐอเมริกานะครับตลาดอเมริกา ยู เอส ดี นะครับ แล้วมาดูช่วงเวลากันออสเตรเลียเนี่ยช่วงตีห้า ถึงบ่ายโมงอันนี้แปลงเป็นเวลาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครมาเทรดคู่พวกเนี้ย คู่พวกเนี้ยลองสังเกตในช่วงของ time zone เวลาที่ตลาดทางประเทศเขาเปิด ออสเตรเลียช่วงตีห้าถึงบ่ายโมงช่วงบ่ายโมงก็คือตีห้าก็คือเช้าของเขานั่นแหละ แต่ว่าไอ้ตีห้าของเราแต่เช้าของเขาถูกไหมเหมือนเป็นแปดโมงบ้านเขาครับ แล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะเจ็ดโมง เวลาไม่ต่างกันเยอะกับประเทศไทยเนี่ยออสเตรเลียญี่ปุ่นเนี่ยเวลาไม่ต่างกันเยอะแต่พอมา อี ยู เนี่ยตลาดเขาเปิดตอนบ่ายโมงละ ตลาดเริ่มเปิดตอนบ่ายโมงปิดสามสามทุ่ม ปอนด์บ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะฮะแล้วก็คู่ฮิตเลยที่ชอบเทรดกันที่มีการจับคู่กับ ยู เอส ดี นะทำไมคนไทยถึงชอบเทรด ยู เอส ดี นะฮะตลาดหนึ่งคือตลาดเปิดช่วงหัวค่ำประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะถึงตีสามแล้วทำไมเขามาถึงเทรดช่วงเวลานี้ หนึ่งเลยที่คนมาเทรดกันก็คือเลิกงานแล้วกลับบ้านเรียบร้อยกำลังกลับบ้านนะฮะเพราะบางคนนะฮะไม่เทรดในช่วงเวลาทำงานแต่บางคนก็ชอบเทรดช่วงเวลาทำงานนะฮะเลือดเลือดจะได้สูบฉีดนะฮะกระชุ่มกระชวยแต่ผมบอกไว้เลยว่าในการเทรดนะฮะถ้าเป็นช่วงเวลาทำงานเดี๋ยวจะทำงานไม่รู้เรื่องเอานะฮะก็อย่าไปอย่าไปฝืนเลยแล้วกันนะฮะในเรื่องของการเทรดในช่วงเวลาทำงานเลิกงานกลับบ้านเคลียร์อะไรเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมานั่งเทรดกราฟไม่ได้หนีไปไหนฮะกราฟมันวิ่งให้เราเทรดอยู่แล้วกราฟเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ให้มันพักบ้างแค่นั้นเองเราจะเทรดแค่ช่วงเย็นช่วงหัวค่ำแล้วก็สามารถอ่าบางคนอาจมาเทรดเป็นรายได้เสริมนะครับบางคนเทรดก็อาจจะเป็นรายได้เสริมอยู่ดีๆอยู่ดีก็แซงหลักไปเลยออกจากงานแล้วก็มาเทรดก็มีเหมือนกันในตลาดนี้นะเราเข้าใจในตลาดเนี่ยสามารถทำได้ บางคนนะเหมือนคนที่ผมดูแลแล้วกันเป็นอ่ารุ่นน้องแล้วก็เป็นนักเรียนอยู่นะนักเรียนนักศึกษานักศึกษา ได้เข้ามาฝึกในการเทรดแล้วก็ในการทำกำไรในตลาด Forex จนตอนแรกนะครับเขาทำงานพิเศษใช้คำว่าทำงานพิเศษเลยแบบเป็นเด็กเสริมนะฮะเป็นพาร์ทไทม์นะใช้ว่าพาร์ทไทม์ขออภัยด้วยเป็นพาร์ทไทม์แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยหรือว่าตลาดเนี่ยประมาณสี่เดือน สี่เดือนเนี่ยทำความเข้าใจกับการเทรดนะครับ แล้วก็เทรดไปด้วยนะเทรดไปด้วยค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็อ่าเริ่มเริ่มต้นถ้าผมจำไม่ผิดประมาณห้าร้อยดอลลาร์ ห้าร้อยดอลลาร์ แล้วก็หัดเทรดไป ถามว่าพอร์ตขิดไหมนะฮะ ใช้คำว่าเกือบขิด ใช้คำว่าเกิดขิดนิดนึง เกือบขิดก็คือตีกลับมาได้ เพราะว่าอะไรในช่วงมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่อ่ากราฟมันมี volume การซื้อขายสูงแล้วแบบ อ่าใจแข็งไง ฝืนเดี๋ยวมันก็กลับมาจุดนั้นผมสอนไว้เสมอครับว่าการตัดสินใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ การ cut ออเดอร์หรือว่าการที่เราจะเก็บกำไรเนี่ย บางครั้งมันหลุดแผนหรือว่าหลุดกรอบที่เรามองไว้เคลียร์ได้เคลียร์ก่อน เพราะว่าไม่นั้นเนี่ยจะทำให้พอร์ตที่เราเทรดหรือว่าอ่า ตัวบัญชีเทรดของเราเนี่ยตัวเงินทุนจะเสียหายหนัก เพราะฉะนั้นนะครับเลยแนะนำเป็นแบบนี้ดีกว่าในเรื่องของการเทรด แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งน้องก็สามารถทำกำไรกลับมาได้ โดยที่แบบว่าอ่า ตอนแรกก็ทำงานประจำถูกไหมตอนแรกก็ทำงานประจำพอทำงานประจำเนี่ย มาถึงจุดที่ ไม่ต้องละมา ทำการเทรดจนแบบมาเลี้ยงจ่ายค่าเทอมได้ ส่งเงินกลับบ้านได้ ผมนี่แบบบอกว่ายินดีมากๆ ยินดีที่ได้ดูแลนะ อย่างน้อยๆนะฮะเราไม่ได้เก็บค่าคอร์สในเรื่องของการสอนหรือว่าการเรียน ให้ให้เริ่มด้วยทุนของตัวเอง แล้วก็สามารถเข้ามาเรียนกันในกลุ่มได้ ก็สามารถเข้ามาร่วมจอยผมผมไม่ได้ซีเรียสเลย แต่แค่ว่าในจุดเนี้ย การที่เรามาดู time zone เวลาเนี่ยมันช่วยอะไรหนึ่ง สมมุติเราจะเทรดคู่อ่าอย่างอย่างในในรูปนี้เลยแล้วกันเนาะ ยกตัวอย่างขึ้นมาเป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี คู่ที่เราเทรดคือ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ถูกไหมครับ ตลาดเปิดใน time zone ไหนหรือว่าเปิดใน way ไหน อี ยู อาร์ เปิดช่วงเวลากี่โมงนี่มาดูกัน อี ยู อาร์ นะครับ เปิดตอนบ่ายโมงถึงสามทุ่ม แสดงว่าช่วงบ่ายโมงเนี่ย อี ยู อาร์ เนี่ยเริ่มจะเริ่มมี volume การซื้อขายเข้ามา เพราะว่าตลาดของทางยุโรปเปิด ถูกไหม พอถึงในช่วงหัวค่ำนะครับ พอถึงในช่วงหัวค่ำ ตลาดของทางอเมริกาเปิดอีกหนึ่งทุ่มถึงตีสามนะฮะ ช่วงเวลานี้จะมีข่าวอะไรเข้ามาช่วงหนึ่งทุ่มถึงตีสาม เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคู่ อี ยู อาร์ เทรดช่วงเวลาไหนได้บ้างที่มันมี volume การซื้อขายที่จะทำให้เราเนี่ยทำกำไรได้แล้วก็ไม่รอนาน ก็คือช่วงเวลาประมาณบ่ายสองถึงตีสามเลย คู่นี้รู้สึกเป็นคู่ที่เทรดกันได้ยาวนานมากๆ ถ้าอย่าง Japan Yen นะฮะ Japan Yen อ่ะ ยู เอส ดี ยู เจ อย่างเงี้ยบางคนเทรด ยู เจ ยู เอส ดี เจ พี วาย ถูกไหม เปิดตลาดมา ยู เอส ดี เจ พี วาย เนี่ยก็อาจจะเทรดได้ตั้งแต่เจ็ดโมงนะฮะ เจ็ดโมงถึงบ่ายสองช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่งทุ่มถึงตีสามอีกช่วงหนึ่ง เพราะตลาดมันเปิดสองรอบเห็นไหม ยู เอส ดี นะครับกับ เจ พี วาย ในการที่เราจะมาหาจุดเข้าหรือว่าจุดเทรดแบบปลายไส้ ผมแนะนำสังเกตในส่วนของ time zone เวลาที่ตลาดเขาเปิด แล้วก็เราจะมาหาจุดในการเข้าเทรดในช่วงเวลาแบบนั้นนะครับ มันเป็นอะไรที่ไม่ยากสำหรับนักเทรดมือใหม่ที่แบบอาจจะท้อไปแล้ว หรือว่าอาจจะแบบ อุ้ยจะพักดีไหมนะหรือว่าเราจะทำยังไงกับมันดีอ่ะเราจะทำยังไงกับมันดี หรือว่าเฮ้ยเราจะไปต่อดีไหมหรือว่าเราจะพอซ้ำนี้อย่างนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าในการเทรดนะครับ ผมเคยเป็นหนึ่งคนแล้วกันที่เฮ้ยอยากอยากแบบอยากจะยอมหรือว่าอยากจะพัก เหนื่อยเหมือนกันแบบตอนแรกศึกษามาแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้ว โดนก็โดนไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนึ่งความโลภ ความโลภเลยสำคัญมากๆคือความโลภครับ ความโลภเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบทำให้ตัวเราเนี่ย เสียเงินได้ไวที่สุดแล้วก็เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นไว้ในตอนที่ผมเทรดนะครับผมถึงเตือนทุกคนเสมอว่าในการเทรดเนี่ยเราเก็บกำไรเวลาเราเปิดออเดอร์แล้วออเดอร์มันกำไรแล้วกำไรให้รีบเก็บครับ หรือว่ากำไรให้เก็บได้ก็เก็บ เพราะว่าอะไร หนึ่งนะฮะ จากกฎที่ผมท่องมาเสมอหรือว่าท่องมาตลอดตั้งแต่วันนั้นเลย ที่พอร์ตผมอยู่รอดจนถึงวันนี้ ผมกล้าพูดเลยว่ากำไรคือกำไรครับกำไรคือไม่ขาดทุน หรือว่าอีกคติหนึ่งของผมคือ ไม่ติดลบคือกำไรครับ โอเคไหม ไม่ติดลบคือกำไร เห็นไหม จากจุดเข้า buy ของผม ตอนนี้กรอบราคาก็ยังไม่ไกลมากแล้วก็จุด เดี๋ยวกราฟก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นมาให้ผมเก็บกำไรนะครับ ถ้าเมื่อกี้เราดูอยู่ เราดูกันอยู่นะ ถ้าเราดูกันอยู่ ก็เราผมก็จะ buy ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนี่ถ้ามีการถอนไส้แล้วมีเหนือขึ้นมา ผมก็จะ buy ตรงนี้ก็จะได้จุดที่ต่ำกว่าเดิมแล้วก็เก็บกำไรได้อีกช็อตหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าช็อตที่ผมจะเปิดแถวเนี้ยสามสี่ออเดอร์ต้องมีนะครับมีแน่นอน บอกเลยว่ามีแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับ เทคนิคในการเก็บปลายไส้ หรือว่าการตีกรอบดูเนื้อเทียนหรือดูราคาว่าเราจะหาจุดโซนในการเทรดแบบไหน มาดูโซนใน time frame สิบห้า นาทีก่อน มาดูโซนใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ดูกรอบนี่เห็นไหม ดูในโซนที่มันมี มีเนื้อเทียนเยอะๆนี่มีเนื้อเทียน หาจุดกรอบเก็บกับราคาหรือว่าจุดช่วงกลับตัว ถามว่าจุดนี้แข็งไหมไม่แข็งนี่เห็นไหมใช่แบบแท่งเดียวยาวๆเงี้ยไม่ค่อยแข็ง พยายามอย่าไปตีนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นจุดหลอกได้ ถ้าตีอย่างเงี้ยอ่ะเอาเส้นนี้ออกเนี่ย ตัวกรอบเนี้ย จะดูจะดูแข็งแกร่งกว่า เพราะมันมีเนื้อเทียนหรือว่ามีราคาอยู่ในกรอบนี้เยอะเราก็เลยเราเลยสามารถหาจุดเข้า buy เก็บกลับไปได้ เท่านั้นเอง ค่อยๆเก็บครับ เพราะว่าเวลามันขึ้นมาปุ๊บเก็บกำไรได้ช็อตหนึ่งเดี๋ยวกราฟก็ลงอีก แล้วเราก็เก็บเปิดออเดอร์ buy กลับขึ้นไปใหม่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะ ดูมาดูในห้านาที อ่ะอย่างที่ผมบอกไปออเดอร์ที่ผมเปิด buy ตรงนี้กำไรแล้วไหมเห็นไหมครับกำไรแล้ว ถ้าแบบเนี้ยกำไรแล้ว เราก็สามารถเก็บกำไรแล้วก็ ถอนเงินนะ แล้วก็พาลูกพาเมียพาเพื่อนพาแฟนไปเที่ยวกัน โอเคไหมได้ได้สำหรับใครนะครับ ผมบอกไว้เลยว่า ถ้าชอบคลิปแบบนี้ หรือว่าเทคนิคในการเทรดปลายไส้แบบนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเทคนิคใหม่ๆ ผมก็จะมาอัพเอามาลงมาสอนให้เรื่อยๆนะครับ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้ผมมาสอนรู้อ่าสอนความรู้หรือว่าเพิ่มเติมอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้นะฮะตัวผมเองนะฮะโค้ชบิ๊กนะฮะ จากกลุ่ม Warantier Academy นะฮะสอนเทรดแบบมืออาชีพ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ